ต่อไปก็อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่โอ้โหกระหึ่มก้องนะ
ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยคุณปูนาก็คง แหม หมายมั่นปั้นปากที่จะพูดเต็มที่แล้วนะฮะ
<laughs> ค่ะก็มีการแชร์กัน
เรื่องของ น้ำพริกนิตยานะครับ
ใช่ค่ะ
ก็กระหึ่มก้อง
อืม
คุณปูนาต้องทวนความก่อนว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงนะฮะ
ใช่ค่ะ
กระชับกระชับแล้วก็
อืม
เดี๋ยวจะได้เปิดคลิปให้ฟังกันนะเอาปูพื้นนิดหนึ่งให้พอเป็นที่เข้าใจ
ได้ ได้ค่ะก็สำหรับเรื่องนี้นะคะก็เรียกว่ามันเกิดมาจากกระแสนะคะในโลกโซเชียลที่ก็มีการค่อนข้างที่จะแชร์กันแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันในโลกโซเชียลเป็นจำนวนมากค่ะหลังจากที่ทางด้านของคุณแขกคำผกานะคะหรือว่านางสาวลัคนาปันวิชัยนะคะก็เนี่ยแหละค่ะมีการแบบว่าน่าจะมีการดีลกันกับทีมงานนะคะว่าจะมีการไปทำการไลฟ์สดถ่ายรายการของเธอเนี่ยที่ร้านน้ำพริกนิตยานะคะแต่ปรากฏว่าหลังจากที่ ถึงวันที่จะต้องไปทำการไลฟ์แล้วปรากฏพอไปถึงที่ร้านน้ำพริกนิตยาปุ๊บเนี่ยพอเข้าไปในร้านกลับกลายเป็นว่าทางเจ้าของร้านนะคะก็เป็นคุณป้านิตยาเนี่ยก็มีการแบบว่าไปพูดคุยกับทางคุณแขกคำผกาแล้วก็อีกท่านหนึ่งเนี่ยที่ไปร่วมรายการด้วยก็คือคุณโรซี่นะคะเป็นพี่สาวของ คุณจรวินยูก็ที่ไปเป็นพิธีกรคู่กับคุณแขกคำผกาเนี่ยคุณป้าก็เลยเข้าไปพูดคุยกับสองท่านนี้ว่าวันนี้เนี่ย
เขาเข้าไป
ไม่สะดวก
จะทำอะไรจะไปทำรายการอะไร
ก็ไปถ่ายทำรายการค่ะไปทำแบบไลฟ์สดเกี่ยวกับของกินอะไรประมาณนี้ค่ะเป็นอีกรูปแบบรายการหนึ่งของคุณแขกคำผกาที่เขาทำร่วมกันกับทางด้านของเนี่ยคุณโรซี่เนี่ยแหละก็แบบเนี่ยแวะเจออะไรของกินหน้าตาน่ากินอะไรเงี้ยก็จะถ่ายแต่ว่าก็อาจจะพุ่งเป้ามาที่ร้านนี้เหมือนแบบลักษณะเหมือนเป็นการถ่ายรายการแบบรีวิวสินค้ารีวิวอาหารอะไรเงี้ยค่ะ
มันมีช่องทีวีด้วยใช่ไหม
ใช
ของ
่
เนี่ยของอาจารย์อะไรเนี่ยอาจารย์อะไรเนี่ยชื่ออะไรนะ
ชื่อว่า
ของคุณพี่ ของ
นางสาวจันยาวงศ์สุรวัฒน์ค่ะนะคะก็เป็นอาจารย์อยู่ที่จุฬานะคะชื่อเล่นว่าชื่อคุณโรซี่นะคะเขาก็จะเรียกกันคุณโรซี่เนี่ยแหละก็
มันมีสป็อคทีวีอะไรมันมีอะไรนะ
จะมีรายการของเขาอยู่นะคะก็เนี่ยแหละค่ะไปทำเหมือนรีวิวอะไรอย่างเงี้ยแหละจะไปรีวิวที่ร้านของน้ำพริกนิตยาของคุณป้านิตยาแต่พอไปถึงเนี่ยพอไลฟ์สดเข้าไปที่ในร้านปุ๊บเนี่ยทางคุณป้าก็เหมือนมาแจ้งพิธีกรทั้งสองท่านบอกว่าวันนี้ไม่สะดวกนะคะคุณป้าไม่สะดวกที่จะให้เข้ามาถ่ายทำรายการสาเหตุหลักๆใจความสำคัญเลยก็คือคุณป้าบอกว่าวันนี้เนี่ย ไม่สะดวกเพราะว่าคุณป้าไม่เคยดูรายการของคุณแขกคำผกามาก่อนเลยไม่รู้ว่ารายการของคุณแขกคำผกาเนี่ยเป็นรายการแบบไหนนำเสนอรูปแบบยังไงคุณป้าเลยบอกว่างั้นขอยังไม่ให้ถ่ายแล้วกันขอกลับไปดูรายการของคุณแขกคำผกาก่อนว่าเป็นรูปแบบรายการประมาณไหนแล้วเดี๋ยวจะให้น้องๆเนี่ยให้คนในร้านเนี่ยติดต่อกลับไปแล้วก็ค่อยกลับมาถ่ายค่อยกลับมาสัมภาษณ์ใหม่แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลของคุณป้าที่ก็จะมีสิทธิ์ว่าเอ๊ะจะให้ถ่ายหรือไม่ให้ถ่ายอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าคุณป้าพูดดีมากๆนะคะใช้คำที่สุภาพตลอดเลยรวมถึงนะคะยังขอโทษขอโพยเนี่ยขอโทษเยอะมากหลายรอบมากแถมยังมีการเตรียมอาหารอะไรไว้แล้วก็แทงถามคุณแขกคำผกากับคุณโรซี่อีกว่า วันนี้จะทานอะไรไหมเดี๋ยววันนี้ป้าก็จะเลี้ยงเหมือนแบบเป็นลักษณะขอเป็นคำขอโทษไปในตัวนะคะแต่ ก็คุณแขกคำผกาด้วยเธอก็มีอารมณ์ค่อนข้างจะหัวฟัดหัวเหวี่ยงนิดนึงค่ะคุณผู้ชมก็อาจจะมีใช้คำพูดไปนิดนึงบอกว่าไม่เป็นไรประมาณว่ามีตังซื้อกินเองได้อะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ยังมีอีกหลากหลายคำเลยเยอะแยะเอาเป็นว่าเดี๋ยวลองไปดูคลิปกันก่อนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวจะมาอธิบายขยายความต่อว่าหลังจากที่ไม่ได้ถ่ายไม่ได้รีวิวสินค้าแล้วคุณป้าให้ออกมาเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวยังไงจนสนั่นกันในโลกโซเชียลไปดู
ปูนาดูแล้ว
ก็เนี่ยแหละค่ะคุณป้ายังไม่ได้พูดสักคำเลยนะคะว่าไม่ต้อนรับคนเสื้อแดงไม่ต้อนรับคนที่เป็นประชาธิปไตยไม่มีคุณป้าไม่ได้พูดเลยนะคะทุกคำพูดต่างๆนะทั้งที่บอกว่าร้านนี้ไม่รับคนเสื้อแดงก็ดีนะคะหรือว่าไม่รับคนที่เป็นประชาธิปไตยก็ดีล้วนเป็นคำพูดที่มาจากปากของคุณแขกคำผกาทั้งสิ้นนะคะหลังจากที่เธอค่ะมีการเนี่ยไลฟ์สดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเธอเองค่ะก็ได้มีการไปโพสต์
เออ
Facebook เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะคะ
อืม
ก็ในเชิงลักษณะที่บอกว่าเนี่ยตัวเธอเองก็มีการดิวนะคะมาก่อนล่วงหน้าแล้วนะคะแล้วก็ยังมีการนัดหมายวันถ่ายนะคะเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวร้านน้ำพริกนิตยามาเป็นเดือนนัดหมายดิบดีถึงวันถ่ายเจ้าของร้านเชิญทั้งทีมงานออกจากร้านอ้างว่าไม่สะดวกเลยถามว่าเกลียดเสื้อแดงใช่ไหมไม่ต้อนรับ กระบือแดงก็ไม่เป็นไรอันนี้แปลให้แล้วเนาะเธอไม่ได้ใช้คำนี้นะคะแต่ ในคลิปที่เราได้ชมไปเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมคุณสำราญก็ได้เห็นพร้อมกันว่าเธอไม่ได้ถามคุณป้านะ
ผมดูมา3 รอบแล้ว
เธอไม่ได้ถามคุณป้าเลยว่าเกลียดคนเสื้อแดงใช่ไหมคำถามนี้ไม่มีแต่ถ้าเมื่อกี้เราดูคลิปไปเราจะเห็นได้เลยว่าอ๋อ ไม่เป็นไรค่ะพอดีว่าคุณป้ารู้ว่าเราไม่ใช่เราแขกเป็นคนเสื้อแดงคุณป้าก็เลยแบบว่าไม่ต้อนรับไม่ให้สัมภาษณ์เธอเป็นคนพูดเอง
คือคุณแขกเนี่ยคือรวมๆแล้วเนี่ยนะคุณปูนาท่านผู้ชม
ค่ะ
คือถามเองชงเองชงเองถามตอบเองอะนะฮะ
ใช่ ใช่
แล้วก็แถมไปพูดอีกนะ ร้านนี้ไม่ต้อนรับคนรักประชาธิปไตยเอ๊ะคุณเอาอะไรมาพูด
นั่นน่ะสิ
มันเกี่ยวกับประชาธิปไตยไม่ประชาธิปไตยตรงไหนก็ขายน้ำพริก นะฮะ อะไรประมาณนี้ผมว่าคนแบบปุถุชนทั่วไปไม่ต้องคิดมากหรอกไม่ต้องรู้การบ้านการเมือง แต่เห็นแบบนี้โอ้มันโอเวอร์มันเวอร์มากนะ
เขาเรียกว่า ปั่นกระแสเข้าขั้นข่าวเขาเรียกว่าเข้าข่ายบิดเบือน
นี่เหตุเกิดเมื่อวันที่เท่าไหร่เนี่ย ผมเพิ่งดูเมื่อ ตอนสายๆดูมาสองรอบอ่ะ
นะคะก็เนี่ยแหละไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะคะแล้วก็
เหรอ
หลังจากที่ คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป แล้วก็ Facebook ของเธอนะคะที่มีการเขาเรียกว่าเนี่ยแหละปั่นกระแสบิดเบือนโจมตีร้านน้ำพริกนิตยาออกไปปุ๊บเนี่ยก็มีคนในโลกโซเชียลค่ะเข้ามาถล่มร้านน้ำพริกนิตยากันอย่างแบบเต็มแบบว่าเรียกว่าเยอะเลยทีเดียวยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งทัวร์สามกีบนี่ก็พากันมาทัวร์ลงนะคะด่าทอต่างๆหยาบๆคล้ายๆเยอะแยะมากมายจนในที่สุดค่ะทางร้านนะคะเองก็เลย
อืม
มีการออกมาโพสต์ละนะคะเพื่อจะชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นว่า
เออ โพสต์ว่าไง
เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรนะคะมันเกิดมาจากเพราะอะไรโดยทางด้านของ ร้านนะคะก็บอกว่า ถ้าสงบสตินะคะลงแล้วอยากจะขออธิบายให้ฟังเบื้องต้นนะคะว่าเบื้องหลังเนี่ยมันมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรไม่ใช่โพสต์อันนี้นะคะอีกอันหนึ่งนะคะ ขออีกอันหนึ่งก่อนนะคะที่บอกว่าสงบอะค่ะ อีกอันหนึ่งนะคะ ที่จะเป็นรูปที่บอกว่าถ้าสงบลงแล้วอยากจะขออธิบาย จะได้ดูภาพไปพร้อมๆกันจะได้ไม่งงนะคะอีกอันหนึ่งค่ะมันจะอยู่ในอัลบั้มที่แบบว่าขอชี้แจงอะเนาะ เห็นไหมคะ อ่ะไม่เป็นไรนะคะอ่ะ ก็บอกว่าถ้าสงบลงแล้วอยากจะขออธิบายให้ฟังถึงเบื้องหลังนะคะว่าคุณป้านิตยาโดนกดดันมากว่าไม่ให้สัมภาษณ์คุณป้าไม่เคยยุ่งกับการเมืองเลยไม่รู้จักคุณแขกไม่มีแม้กระทั่ง Facebook Account ลองคิดดูนะคะว่าถ้าท่านซีเรียสกับการเมืองแล้วท่านจะตกลงให้สัมภาษณ์ตั้งแต่แรกทำไมคุณป้าเปิดบ้านที่เชียงใหม่ให้คนมานั่งสมาธิแล้วก็พักฟรีทานฟรีมา 20 กว่าปีแล้วไม่เคยถามถึงทางเลือกทางการเมืองในคลิปนี้คุณป้าไม่ได้พูดเลยนะคะว่าไม่ต้อนรับคนเสื้อแดง
อืม
ถ้ารังเกียจแล้วจะจัดอาหารรองรับไว้ให้ทำไมขอร้องว่านะคะขอร้องว่าอย่ากล่าวหาท่านผิดๆท่านอาจแยกไม่ออกตามที่ได้ยินมาว่ารายการของคุณแขกเป็นไลฟ์สไตล์ทีวีหรือ political TV กันแน่ซึ่งคุณป้าเห็นสมควรก็เลยนะคะก็เลยทำตัวเป็นกลางนะคะซึ่งก็ทำให้ทุกๆคนเนี่ยเข้าใจผิดแล้วก็กลายเป็นดราม่าของสังคม เนี่ยแหละค่ะก็พยายามที่จะชี้แจงอธิบายนะว่าคุณป้าเองไม่ได้ เป็นการเมืองฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วก็เป็นกลางมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ถ้าไม่ ชอบหรือว่ารังเกียจอย่างที่คุณแขกคำผกาไปบิดเบือนนะหาว่าร้านนี้ไม่ต้อนรับคนเสื้อแดงแบบเนี้ย ก็ไม่ใช่อีกเพราะว่าคุณป้าไม่ได้พูดเลยและที่ผ่านมาคุณป้าเองก็เป็นผู้ที่มีจิตใจถ้าที่ฟังจากเนื้อหาการชี้แจงแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใจบุญนะคะเป็นกลางก็ยังมีการเปิดบ้านให้คนทานฟรีโดยที่ไม่ได้แบ่งแยกว่าใครเป็นใครและคุณป้าก็ไม่ได้มี Facebook คือพูดง่ายว่าไม่ได้อยู่ในโลกโซเชียลออนไลน์ที่แบบจะต้องไปตามกระแสอะไรแบบนั้นนะคะ
มาดูความเห็นของคุณพงษ์พรหมยามรัตน์นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
คุณพงษ์พรหมก็เป็นอดีตรองหัวหน้าพรรคกล้าตอนนี้ไม่อยู่แล้วเหรอ
ค่ะนี่เขาใช้คำว่าเป็นอดีต
ก็ได้โพสต์ข้อความถึงเรื่องนี้เรื่องของคุณแขกคำผกานะครับ
ใช่ค่ะ
นะบอกว่าเพิ่งได้ นั่งดูคลิปป้าแขกไปร้านน้ำพริกนิตยาบางลำพู นะเจ้าของร้านน้ำพริกนิตยาบางลำพูมารยาทดีมาก พูดขอโทษ500รอบอันนี้ก็ไม่ถึงนะครับ
ค่ะ
ก็คล้ายๆภาษานะฮะระบุชัดว่าทีมงานที่ติดต่อมาไม่เคยเอาตัวอย่างรายการมาให้ดูต้องขอโทษที่ยังมาให้มาถ่ายไม่ได้ แค่นั้นแหละป้าแขกรามาพุ่ง <laughs> ไปยืนอาละวาดอยู่หน้าร้านโกหกออกสื่อว่าร้านนี้ ไม่รับคนเสื้อแดงไม่ต้อนรับคนรักประชาธิปไตย ทั้งที่เจ้าของร้านไม่ได้พูดเลยประโยคหากินหลอกแฟนคลับจริงๆนี่คุณพงษ์พยมว่านะ
อืม อืม
ไอ้คุณพงษ์พรหมว่านะครับ
ค่ะ
แอบเห็นในหลายโซเชียลมีเดียมี3 นิ้วกับเสื้อแดงไปบูลลี่น้ำพริกนิตยาต่างๆนานา มีแช่งว่าแก แก่เป็นไดโนเสาร์เดี๋ยวก็ตายบ้างก็บอกว่าเป็นสิทธิที่ใครจะทำรีวิวอะไรที่ไหนก็ได้
อืม อืม
คุณพงษ์พรหมบอกว่าพวกคุณครับ คุณบอกว่าคุณรักประชาธิปไตยคุณก็ต้องเข้าใจประชาธิปไตยก่อน
อืม
ร้านคุณก็เหมือนบ้าน คุณ คุณมีสิทธิ์จะให้ใครเข้าหรือไม่เข้าก็ได้จะให้หรือไม่ให้ใครรีวิวก็ได้ เมืองนอกก็เป็นประเทศไหนก็เป็น
อืม
แต่ที่พอเขาไม่ให้รีวิวและเกิดอาการโมโหหัวฟัดหัวเหวี่ยง นั่นคือพวกเอาแต่ใจเอาแต่ได้ใช้แต่อารมณ์ไม่เคารพสิทธิคนอื่นต่างหากครับ ถามแฟนคลับที่ไปด่าร้านน้ำพริกนิตยาให้ตายนั่นผมว่าพวกคุณไม่ได้ต่างอะไรกับ โทษนะเขมรแดงเลย หยุดพูดเรื่องเว็บไซต์เถอะ พวกคุณไม่ได้มีจิตสำนึกเรื่องนี้ ปลนะฮะปัจฉิมลิขิต <laughs> เดี๋ยวจะรีบออเดอร์น้ำพริกนิตยาสัก 3,000 บาทช่วยแกหน่อย เห็นโดนกลุ่มคนไทย ใจเขมรแดงถล่มอยู่อันนี้
อืม
ผมก็ไม่ชอบนะที่ไปบอกเขมรแดงนะคุณพงษ์พรหมแต่ไม่เป็นไรนะฮะ
อื ม ค่ะ
เขมรแดงก็อาจจะหมายถึงสัญลักษณ์ที่โหดเหี้ยมอะไรประมาณนี้นะ
อืม
ในความหมายของคุณ
ปรงพรม
พงษ์พรหมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สดๆเลยเนี่ยนะนี่อ่านจาก iPad แล้วกันนะคุณปูนา
ค่ะ
เมื่อ4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยนะ ในวัคซีนคุณก็เคยดูใช่ไหม
ค่ะ
Facebook วัคซีนนะฮะ
ค่ะ
บอกว่าอย่างนี้แขกเงือบเอง แล้วเผาร้านน้ำพริกนิตยา คุณป้าแสนจะสุภาพ แต่มีคนผีเข้าเพราะจี้ ที่คอป้า โอ้นี่จี้นะที่คอป้านะ
เออจี้ที่คอป้าเป็นจี้อะไร
นะ หน้าวัคซีนเนี่ย Facebook วัคซีนบอกว่า วัคซีนสรุปราม่าน้ำพริกนิตยาเผื่อใครมาไม่ทัน ผีแขก จุดๆดำของขึ้น ผมไม่บอกว่าอะไรดำนะเขาระบุมาผมขอโทษข้ามไป
ค่ะ
เพราะคุณป้านิตยาเจ้าของน้ำพริกห้อยจี้ในหลวง
อืม
นั่งฟังคำต่อคำยืนยันว่าป้าไม่ได้ด่านางสักคำ ควายแดงคือนางด่าตัวเอง นี่ขออนุญาตตรงไปตรงมา สามกีบแบนน้ำพริกนิตยาทันทีชั่วข้ามคืนยอดคนไลค์เพจน้ำพริกนิตยาจาก 4,000 เป็น 25,000 คุณปูนา
อืม
ซึ่งน่าจะไปถึงแสนได้แบบเจ้าของงง ในฐานะที่ทำรายการทีวีเป็นอาชีพนี่วัคซีนก็ทำเหมือนกันนะ
ค่ะ
บอกได้เลยว่าคำผกาเงือบเองแล้วยังไม่เป็นมืออาชีพด่าเจ้าของร้านตั้งแต่ในร้านเขา การนัดสัมภาษณ์ผู้ใหญ่ต้องมีการนัดล่วงหน้ามีการประสานงานส่งทีมงานไปเจรจาก่อนนำเสนอรูปแบบรายการว่าจะถ่ายอะไรคุยเรื่องอะไร นะอันนี้เราก็ไม่ทราบว่า
อืม
ทางรายการคุณแขกเขาติดต่อไป เป็นเดือนล่วงหน้า1 เดือนจริงหรือเปล่านะ
อืม
วัคซีนบอกว่าลองดูหน้าคุณป้านิตยาสิคะว่าได้แต่งหน้าทำผมไหม ชั่วชีวิตดิฉันสัมภาษณ์ผู้หญิงทุกท่านจะแต่งหน้าผมสวยงามตามสมควรมากบ้างน้อยบ้างตามรสนิยมเจ้าตัว เพราะผู้หญิงต้องสวย เสมอเมื่อออกทีวีดูจากคลิปรายการที่เคยสัมภาษณ์คุณป้านิตยาคุณป้าจะสวยเป็นพิเศษทุกครั้งที่มีการถ่ายรายการ จริงจริงๆถ้าเรามีคลิปเก่าๆนะผมก็เคยดูคลิปของท่าน
อืม ค่ะ
นะคุณป้านิตยาธรรมะธรรมโม
อืม
แต่เมื่อวานไม่ใช่แน่ๆป้ายังน่างงอยู่ว่ามาได้ไงขอดูรายการหนูก่อนนะ แต่คำผกาดันของขึ้นราวผีโดนน้ำมนต์ น่าจะเป็นเพราะจี้รอเก้าที่คุณป้านิตยาห้อยคออยู่ เลยอนุมานว่าป้าไม่ให้สัมภาษณ์ เพราะคิดว่านางเป็นพวกควายแดง
อืม
บอกว่าคุณป้านิตยาไม่เล่น Facebook ไม่รู้จักคำผกาไม่รู้จักพี่จร นะฮะแล้ววงเล็บบอกว่า เป็นดิฉันเจอสองคนนี้ใส่มาส ยังไม่รู้เลยว่าเป็นใคร ป้ารักความเป็นไทยรักสถาบันพระมหากษัตริย์แต่ไม่ฝักใฝ่การเมืองฝักใฝ่แต่ธรรมะนั่งวิปัสสนา แล้วก็แถมข้อมูล background นิดหน่อยนะ
อืม
ความเป็นมาของน้ำพริกนิตยานับตั้งแต่ปีคศนะคศคริสตศักราชคุณปูนา
ค่ะ
1964 คุณนิตยาและครอบครัวได้ค้นคว้าสูตรเครื่องแกงของไทยที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์โดยเริ่มจากการผลิตในครัวเรือนจนปัจจุบันกลายเป็นอุตสาหกรรมครอบครัวและเป็นที่ยอมรับจากผู้ประกอบกิจการ ทางด้านอาหารทางโรงแรมของโรงแรม ร้านอาหารสายการบินชั้นนำของโลกจนถึงแม่บ้าน คุณนิตยาใช้เวลานานนับปีคัดสรรวัตถุดิบต่างๆผสมผสานจนได้เครื่องแกงที่มีรสชาติกลมกล่อม น้ำพริกนิตยามีชื่อเสียงจากการบอกเล่า จากครอบครัวหนึ่งสู่อีกครอบครัวหนึ่ง ว่ารสชาติสดใหม่ ถึงเครื่องเหมือนกับทำเองที่บ้าน นะครับ นี่แล้วก็บรรยายไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
อืม
ก็ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ตอนท้ายบอกว่า วัคซีนพวกปากดีไปถล่มเพจน้ำพริกระวังเถอะ ถ้าป้า ท่านเอาจริงจะติดคุกเพราะไม่มีเงินจ่ายค่าด่าของตัวเองนะ เอา billing น้ำพริกนิตยามาดู billing ก็คือยอดขายอะนะ
ค่ะ
เอา billing น้ำพริกนิตยามาดูปีหนึ่ง200 ล้านบวก <laughs> เวลาถูกฟ้องคงจะโดนหนักนะเธอ ส่วนคุณป้านิตยาจะเดือดร้อนนั้นคงจะเป็นเพราะสลิ่มคงแห่กันอุดหนุนจนทำไม่ทันอีกตามเคย รวมถึงดิฉันด้วยอยาก แกงเผ็ดเป็ดย่างขึ้นมาทันทีนี่นะแล้วก็มีรูปป้า
อืม
ท่าทางใจดีมากนะ
ค่ะก็เขาก็คุณป้าก็พูดสุภาพมากในคลิปที่เราได้ฟังไปท่านก็มีน้ำใจนะอยากจะทานอะไรไหมยังไงไหมนะอืม เนี่ยแหละค่ะ
ก็คงจะมี อะไรอะเอฟเฟกต์จากเรื่องนี้อีกเยอะมีปฏิกิริยามีโน่นนี่นั่นนะ
ค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วนี่แหละครับความจริงก็คือความจริงอะ
อืม
ความจริงก็คือความจริงความดีก็คือความดี นะอะไรที่มัน ไม่จริงก็ไม่จริง
อืม
อะไรที่มันเวอร์ก็มันเวอร์ นะแค่นั้นแหละครับ โลกเราไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรมากนะป้าเขาไม่ปรุงแต่งมากแล้วเขาปรุงแต่งแต่รสชาติเครื่องแกง
อืม
ผมรู้ว่าท่านเป็น นั่งวิปัสสนากรรมฐานนะคุณป้านิตยาเนี่ยนะฮะ ที่วัดอะไรแม่ผม ไม่ได้ค้นคว้ามาช่วยคุณปูนาพูดนี่นะนี่
ค่ะ
ก็ถือว่านี่ขอบคุณวัคซีนด้วยนะครับ
อืม
อ้างอิงข้อมูลนะฮะ
ค่ะ
เมื่อกี้ก็เห็นเยอะนะโพสต์กันกระหึ่มกล้องตอนนี้ คุณปูจิตรกรบุษบาก็บอกโอ้ทราบว่าตอนนี้ โอ้โหแห่กันไปซื้อเครื่องแกง
อืม
ที่บางลำพู
มีแต่คนสั่งนะคะก็ออเดอร์กันใหญ่เลยตอนนี้ อืม
คืออย่าเอาการเมืองเข้าไปจับทุกเรื่องนะครับ
ค่ะ
ทุกวันในโลกเรามันเพี้ยนเพี้ยนมันบ้ากันหมดแล้วเนี่ยนะผมของขึ้นนะ
อืม
เพราะว่าคืออะไรมองทุกอย่างเป็นการเมืองกันไปหมดนะฮะ
ใช่
มองให้เป็นมนุษย์ให้เป็นสังคมบ้างให้เป็นธรรมชาติบ้าง
ค่ะ
นะ แต่ว่าแน่นอนแหละครับ กล่าวโดยถึงที่สุดแล้วเนี่ยนะ เราเนี่ยหนีการเมืองไม่พ้นคุณปูนา
อืม
อันนี้มันเป็นปรัชญาเป็นอีกแบบหนึ่งนะ ไอ้คำว่าการเมืองที่ผมหมายถึงก็คือ อย่าคิดทุกอย่างให้มันเป็นกลเกมมันต้องได้มีได้มีเสีย นะให้เป็นเกมมันตลอดเลย ที่เขาเรียกว่าการเมืองอ่ะการเมืองมันเลยดูเป็นอย่างนั้นไปไงแต่การเมือง ที่เป็นเนื้อการเมืองจริงๆก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ line @shopsi.store ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ